เรื่องเริ่มต้นด้วยการที่เจซี่และเซลีนกำลังเดินทางไปที่เมืองมานีในประเทศกรีซหลังจากที่ใช้ชีวิตร่วมกันมา เก้า ปี ทั้งคู่มีลูกแฝดและชีวิตที่เต็มไปด้วยความท้าทายและความยุ่งเหยิง จากการเป็นพ่อแม่และคู่รักที่รับมือกับการเปลี่ยนแปลงในชีวิต ระหว่างทางเจซี่และเซลีนมีการพูดคุยเกี่ยวกับชีวิตของพวกเขาในหลายปีที่ผ่านมา เจซี่พูดถึงเขาได้ทิ้งลูกชายจากการแต่งงานครั้งก่อนมาเพื่ออยู่กับเซลีนและลูกๆ พวกเขาในฝรั่งเศส การพูดคุยครั้งนี้แสดงให้เห็นถึงความเครียดที่เจซี่รู้สึกจากการที่ต้องแยกจากลูกชายของเขา และเซลีนก็เปิดเผยถึงความรู้สึกที่เธอมักมีความข้อสงสัยเกี่ยวกับการตัดสินใจในชีวิตของเธอ เมื่อพวกเขามาถึงบ้านพักในกรีซ เจซี่และเซลีนร่วมพูดถึงปัญหาที่สะสมในความสัมพันธ์ของพวกเธอ เซลีนมีความรู้สึกไม่พอใจเกี่ยวกับการที่เจซี่ให้ความสำคัญกับการกลับไปเยี่ยมลูกชายของเขามากกว่าเธอ ในขณะเดียวกันเจซี่ก็เริ่มรู้สึกว่าเซลีนไม่ค่อยให้ความสนใจกับเขาที่เคย และบ่อยครั้งที่เขารู้สึกเหมือนเป็นคนถูกละเลย หลังจากที่เจซี่และเซลีนพูดคุยกันนั้น มีความตึงเครียดในชีวิต พวกเขาทั้งสองเริ่มทะเลาะกันอย่างรุนแรง เซลีนเริ่มบ่นเกี่ยวกับการที่เจซี่ไม่เข้าใจเธอและความฝันของเธอ ในขณะที่เจซี่เองก็รู้สึกว่าเซลีนไม่เคยสนใจความรู้สึกของเขาเหมือนกัน การทะเลาะครั้งนี้ทำให้ทั้งสองเริ่มเปิดเผยว่าความไม่พอใจพวกเขาที่มีต่อกันนั้น คือสิ่งที่ความสัมพันธ์ของพวกเขาที่เต็มไปด้วยความตึงเครียด หลังจากที่ทั้งสองคนได้พูดคุยกันอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับชีวิตของพวกเขาที่ต้องเผชิญ และความไม่พอใจที่สะสมมาในความสัมพันธ์นี้ ความรู้สึกความรักของเขาเริ่มลังเลมาถึงการชัดเจนอีกครั้ง ทั้งสองเริ่มหันหน้าเข้าหากันและคุยกันอีกครั้งถึงความเข้าใจ ถึงสิ่งที่พวกเขาต้องมาจากกัน ในที่สุดเจซี่และเซลีนได้ทำความเข้าใจและยอมรับข้อบกพร่องของกันและกัน พวกเขาตระหนักว่าแม้จะไม่สมบูรณ์ในความสัมพันธ์นี้ แต่ทั้งสองต่างก็ให้นำเดินมันต่อไป ทั้งสองพูดคุยถึงอนาคต และมองหาหนทางที่จะทำให้ความรักของพวกเขายังคงอยู่ แม้ว่าจะมีอุปสรรคและความท้าทายที่รออยู่ ในตอนสุดท้ายของเรื่องเจซี่และเซลีนต้องแยกจากกันในที่สุด หลังจากที่ได้พูดคุยกันและแก้ความเข้าใจกัน หลายๆ เรื่อง พวกเขาตระหนักว่า ความสัมพันธ์ของพวกเขายังคงมีความรัก แต่ก็ยังต้องพยายามปรับตัวให้เข้ากับชีวิตที่แตกต่างกันไป ทั้งสองไม่ได้รู้สึกเสียใจหรือหดหู่ แต่รู้สึกว่าพวกเขาได้ทำดีที่สุดแล้วในสถานการณ์ที่พวกเขาที่กำลังเผชิญอยู่